สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพระสมเด็จวัดระฆัง แท้ทันยุคท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ ก็คือเป็นพระแท้ทันยุค ที่มีเนื้อหาความเก่า นะครับ แล้วบล็อกแม่พิมพ์หรือเอกลักษณ์ของกลุ่มช่างนะครับ ของวัดระฆัง นะ ที่ผมบอกว่าถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยนะครับ เอกลักษณ์การแกะของกลุ่มช่างยุคปลาย จะต้องมีเส้นบังคับแม่พิมพ์หรือเส้นบังคับตัด นะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นบังคับแม่พิมพ์หรือเส้นบังคับตัดนะครับ ถ้าเป็นพระยุคใหม่ที่เขาทำมานะครับ หลังๆก็คือ เขาจะไม่มีเส้นบังคับแม่พิมพ์ ก็คือ กดพระลงบล็อกแม่พิมพ์แล้วก็ดึงออกเลยนะครับไม่ต้องมานั่งตัดนะครับ เป็นพระที่ ทำมาค้าขายนะฮะ เพื่อทำเป็นพุทธาพาณิชย์อย่างเดียว ถ้าเป็นพระทันยุคท่านสมเด็จโต ต้องมีเส้นบังคับแม่พิมพ์แล้วก็ตื้น ไม่ลึกนะฮะตื้นๆนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับเนี่ย จะตื้นนะครับไม่ลึกนะครับ เหมือนกันด้านนี้ก็มีนะครับ ทางด้านขวามือขององค์พระนะครับ แล้วบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยต้องคม คมชัดลึกนะเอกลักษณ์การแกะ กลุ่มช่างยุคปลายนะครับ ถ้าตื้นๆเบอร์เส้นซุ้ม นะไม่คมไม่ชัดเนี่ยเป็นพระแกะ บล็อก กดพิมพ์ขึ้นมาใหม่มันจะไม่คมและชัดลึกลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเนื้อหาความเก่าก็ไม่ได้ไม่ทันยุค นะไม่ทันยุคท่านสมเด็จโต นะ เนี่ยเอกลักษณ์ของการแกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ย ของกลุ่มช่างนะฮะยุคปลายเนี่ยเอกลักษณ์ต้องดูตรงนี้ หัวไหล่ด้านซ้ายนี่จะบาง บาง ส่วนด้านนี้จะหนาและล่ำ นะล่ำและโค้ง นะ แล้ว สังเกตซอกรักแร้ทั้งสองข้าง ด้านนี้นะฮะจะสูงกว่าด้านนี้นะฮะสูงกว่าแล้วก็จะเป็นมุมแหลมขึ้นไปนิดนึง นะครับสูงกว่าด้านขวามือนะครับ เส้นซุ้ม จะม้วนตัวหรือหดตัว เส้นซุ้มเนี่ย มันจะต้องมีการม้วนตัวหรือหดตัวเกิดจากการเวลา ต้องมีการม้วนนะฮะ ม้วนตัว พอม้วนเสร็จก็มีการหด เขาเรียกว่าหดนะหดตัวขององค์พระนะ แล้วก็จะมีการแยก แยกตัวขององค์พระเนี่ยตาม จุดต่างๆจะมีรอยแยก เขาเรียกแล้วก็จะมีรอยยุบ คนโบราณเขาเรียกว่ายุบแยกย่นหดเหี่ยวนั่นแหละครับหลักการดูพระสมเด็จวัดระฆังแท้ทันยุค นะครับ ต้องมีการยุบตัวหดตัวนะครับ นี่คือหลักการดูนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเส้นซุ้มนี่ นะครับ จะมีการหดตัวม้วนตัวนะครับยุบตัวแยกตัวนี่คือ การดูเนื้อหาความเก่าเอกลักษณ์ของ พระที่ทันยุคท่านสมเด็จโตนะครับแล้วก็จะมีมวลสารหลักๆมวลสารหลักก็คือเม็ดแดง เขาเรียกว่าเม็ดแดง นะครับ ที่อยู่ในองค์พระ นะที่ทันยุคท่านสมเด็จโตนะครับ จะต้องมีเม็ดแดงนะครับ แล้วก็เม็ดพระธาตุ นะเม็ดพระธาตุ ที่เราเห็นเป็นเม็ดขาวขุ่นๆใสๆนะเขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุ นะครับจริงๆก็คือเกิดจากแร่ธาตุที่อยู่ในองค์พระนั่นแหละครับ มวลสารที่ท่านผสมมาในองค์พระนั่นแหละครับ เกิดเป็น ก้อนมวลสาร เม็ดหินสีเทาสีใสสีขาวขุ่น เกิดจากแร่ธาตุที่ท่านผสม คล้ายๆเขาเรียกว่าดินศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆนะ ที่ท่านนำมาผสมนะฮะเขาเรียกว่าดินเจ็ดป่าดินเจ็ดปงดินเจ็ดสระดินเจ็ดท่านั่นแหละครับ เป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็ผสมมวลสาร หรือผงพุทธคุณต่างๆนะครับที่ท่านตำมาผสมอยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง ทำให้พระของท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความเข้มขัง แล้วก็ ที่ส่วนทำให้พระเนี่ยยึดตัวกันแน่น ไม่แตกไม่หักจนถึงทุกวันนี้ก็คือน้ำมันตังอิ๋ว น้ำมันตังอิ๋วเนี่ยจะเป็นตัวประสานเนื้อ ปูนเปลือกหอยขององค์พระเนี่ยนะฮะ ยึดเกาะกันแน่นไม่แตกไม่หักเพราะน้ำมันตังอิ๋วจะเป็นตัวหล่อเลี้ยงผิวเนื้อพระเนี่ย ให้ดูนุ่มนวล ไม่แตกไม่หักง่ายนะครับจะมีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ นะ ทำให้พระเนี่ยไม่หักไม่แตกไม่กรอบเหมือนพระยุคนี้นะฮะ คือผสมมวลสารไม่มาตรฐานก็จะแตกหักนะครับ หลักก็คือการผสมน้ำมันตังอิ๋วกับปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับ บางท่านสงสัยว่า ทำมาจากปูนเปลือกหอยเราเอาหอยมาจากไหนมากมายนะครับ หอยก็คือ เกิดจาก เขาเรียกเบี้ยนะได้มาจากเบี้ย เงินตราสมัยโบราณที่เราใช้ พอ เลิกใช้นะฮะ ก็ท่านสมเด็จโตก็ได้นำมานะครับโดยการถวาย นะครับของร.4 ร.5นะครับ ก็คือนำมานะ ตำบดนะฮะเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ เนี่ยก็คือลักษณะจะมีความมันวาวแล้วก็นุ่มนวล อยู่ในผิวนะฮะ เราสังเกตเนื้อของปูนเปลือกหอยเนี่ยจะมีความมันวาว แล้วเกิดเป็นผลึกนะฮะผลึกต่างๆนะครับทำให้ผลึกเขาเรียกผลึกแคนไซนั่นแหละครับ นั่นคือหลักการดูนะฮะ ส่วนผสมต่างๆที่อยู่ในองค์พระนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดกล้องให้ท่านดูนะครับ อันนี้คือลักษณะของเนื้อพระแท้นะครับที่ทันยุคท่านสมเด็จโต นะครับ เนื้อนี่จะเห็นเป็นผลึก ผลึกของเนื้อพระเนี่ยจะมีความนุ่มนวลแล้วก็มันวาวๆนะครับ นี่ เดี๋ยวขยายให้ดูนะตามซอกตามส่วนต่างๆเนี่ยท่านดูเนื้อหาขององค์พระ เส้นซุ้ม นะครับก็จะมีการหดตัวม้วนตัว ผิวเนื้อพระก็จะมีความนุ่มนวลและมันวาว นะครับจะมีความนุ่มนวลและมันวาวตามผิว มันเกิดจากการเวลาผลึกเหล่านี้มันต้องสร้างตัวเป็นเวลานานนะครับ นี่ ฮะ ตามพื้นผนังก็จะเห็นเป็นพวกคราบ คล้ายๆคราบของ คนโบราณเขาเรียกผงแป้ง จริงๆมันเกิดจากการกดพระครั้งแรกนะฮะเวลาเรากดพระลงไปเนี่ย กดปุ๊บจะรีดเขาเรียกรีดน้ำปูนนั่นแหละฮะ รีดน้ำปูนไหลเยิ้มออกมาตามผิวด้านนอก พอมาเจอความร้อนนะฮะ พระแห้งตัวผงแป้งเหล่านี้หรือน้ำปูนเหล่านี้ก็จะเกิดตัวเป็นผลึก ผลึกขาวๆจับตามพื้นผิว เกิดเป็นบางองค์นะฮะบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีแล้วแต่ พระองค์นั้นนะฮะที่การสร้างหรือการทำแต่ละครั้งแต่ละคกแต่ละเนื้อนะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับ ผิวเนื้อพระแท้ครับ มันดูง่ายฮะ ดูง่ายนะครับ เนี่ยพระทันยุคเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับพระที่ทันยุค นะครับ เนี่ยคมชัดลึกนะครับนี่ เนี่ยอันนี้ลักษณะของพระแท้ที่ทันยุคท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ผิวด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ท่านเห็นก้อนมวลสารไหมครับเม็ดแดง หรือเขาเรียกว่าเศษผ้ากำแพงนั่นแหละครับตรงมุม ด้านซ้ายมือนะครับเนี่ย นี่คือเนื้อแท้นะครับ เนี่ย ให้ท่านสังเกตดูลักษณะของผิว เขาเรียกว่า เศษพระกำแพง หรือพระซุ้มกอนั่นแหละครับนี่นะครับ เนี่ยจะต้องมีผลึกอย่างนี้เห็นไหมครับดูเนื้อเก่า นะเป็นธรรมชาติ ครับ แล้วท่านดูผิวเนื้อพระ จะเห็นรอยจ้ำๆรอยเน่าๆของผิวเนื้อพระ เนี่ยคือพระที่แท้ทันยุคนะครับแท้ทันยุค เนี่ยมันจะมีเนื้อเน่า เกิดจากกาลเวลาเขาเรียกผลึกขององค์พระนี่แหละครับหรือผลึกแคนไซ เนี่ยจะเกิดขึ้นตามพื้นผิว นะครับ แล้วก็เป็นจ้ำๆเหลืองๆเนี่ยก็คือคราบน้ำมันตังอิ้ว เป็นตัวสมานนะเป็นตัวรักษาเนื้อพระ รอยแยกก็จะมีการงอกทับถมเห็นไหมครับรอยแยกเหล่านี้ จะมีการแยกทับ งอกทับถมของผิวเนื้อพระนะครับผ่านเวลาเป็นร้อยกว่าปี ต้องมีการงอก เขาเรียกยึดเกาะตามพื้นผิวของเนื้อพระนะครับ เนี่ยเนื้อจะดูนุ่มนวลตาเห็นไหมครับดูนุ่มนวลแล้วก็มันวาวตามพื้นผิว เนี่ยคือผิวเนื้อพระแท้มันดูง่ายฮะดูไม่ยาก นะท่านศึกษาเรียนรู้ให้เป็น เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังมีหลากหลายเนื้อ แล้วแต่เขาจะเลือกเล่นหานิยมเล่นเนื้อแบบไหน เนี่ยเขาเรียกเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย จะมีความนุ่มนวล นะเม็ดพระธาตุเนี่ย เกิดจากกาลเวลาหรือมวลสารที่ผมบอกว่า ท่านได้ผสมมานะครับ มันเกิดเป็นผลึก เนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุคนสมัยโบราณมันจะดูสวยงามมากครับเนี่ย เห็นไหมครับดูนุ่มนวลตานะครับเนี่ยคือของแท้ นะแท้ทันยุคทันสมเด็จโตสร้าง มันจะทำให้เราดูง่ายนะครับพระแท้เนี่ยนะครับดูไม่ยาก เนี่ยนะฮะ ดูนุ่มนวล เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ย ท่านมีพระลักษณะนี้แท้แน่นอนฮะเม็ดพระธาตุเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงพิเศษที่ท่านได้นำมาผสมเห็นไหมครับเนี่ย ผงพิเศษ ตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้ นี่นะฮะเขาเรียกว่าผงพุทธคุณนั่นแหละครับนี่ นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดพระธาตุ เม็ดพระธาตุนี่เราจะต่างจากผงพุทธคุณนะเนี่ยผงพุทธคุณจะเป็นลักษณะนี้ นะครับอันนี้คือเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ก็เลยเกิดการหลุดของมวลสารเห็นไหมครับจะเป็นหลุมเป็นบ่อ นะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนี่ หลุมบ่อก็ต้องมนนะไม่คมเห็นไหมครับ นี่คือพระแท้ทันยุค นะทันยุค นะครับดูไม่ยากนะครับ ลักจะหลงเหลือนิดหน่อยนะฮะนี่คือคราบของลักนะฮะเนี่ยลักเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยนี่คือลักนะ เนี่ยแห้งติดเนี่ยคือลัก ยังหลงเหลือให้เราดูนิดหน่อยส่วนใหญ่พระสมเด็จวัดระฆังจะลงลักนะครับเนี่ยหลงลักเนี่ยคือเศษของลักยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับเนี่ย เราศึกษาเรียนรู้ให้เป็นฮะ ก็มีโอกาสได้พระแท้มาไว้กราบไหว้บูชากันนะครับ นี่คือเนื้อหาของพระแท้ทันยุคท่านสมเด็จโตสร้าง นะครับ เนี่ย มันดูง่ายฮะดูไม่ยากนะครับ นี่นะครับ นี่คือพระแท้ทันยุคท่านสมเด็จโตแน่นอน 100% เนี่ยเม็ดแดง นะครับ อันนี้คือพระยุคปลายนะครับ นี่คือพระแท้ที่ทันยุคท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ บล็อกนี้เขาเรียก บล็อกพิมพ์นิยมนะครับเขาเรียกบล็อกองค์ลุงพุทธนะฮะบล็อกองค์ลุงพุทธ นะพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแท้ นะพิมพ์บล็อกแม่พิมพ์แท้ทันยุคนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ